ฟ้ายังงามเลยนะครับ สวยงามมากครับ อันนี้ก็จะข้าม จะข้ามสะพานกาญจนานะครับ ในเวลาหกโมงกว่านะครับ บรรยากาศสวยงามมากครับ กำลังจะขึ้นสะพานกาญจนาครับ ปลายทางที่กมยี่สิบสาม กมยี่สิบแต่ไปกลับรถกมยี่สิบสามครับ รถบรรทุกเยอะนะครับ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่เพราะเขาอัดขึ้นสะพานไง วิ่งอย่างไวเลยอัดขึ้นสะพาน คันนี้กำลังจะ กำลังจะบินเลยเหมือนจะจะบินเลยอะ ดูผ้าใบเขาเหมือนจะบินเลยอะ นี่บนสะพานกาญจนาครับ ขึ้นสะพานกาญจนาแล้วนะ รถบรรทุกเหล็ก บรรทุกเศษเหล็กไง ปกติก็ต้องให้คลุมผ้าใบให้มันมิด แต่แก แกคงไม่มีผ้าใบคลุมที่นั่นน่ะก็เลยใช้อันนี้เลย อันนี้บนสะพานกาญจนานะครับ ตะวันขึ้นแล้วแป๊ดเลยนะ ตะวันจะเยื้องไปทางขวานิดนึงนะ เอ๊ะเมื่อกี้ขึ้นจากนู่นมาลืม ไม่ได้รับบัตรนะ เหมือนกับ เหมือนกับ เขาให้ไปเก็บเงินปลายทางแล้วมั้ง คือคิดเงินปลายทางเหมือนยิง กล้องวงจรจับ ป้ายทะเบียนแล้วก็ส่งไป ทั้งปลายทางเลยอะ ก็เปลี่ยนน่าจะเปลี่ยนระบบใหม่หรือว่าฟรีก็ไม่รู้วันเนี้ย ไม่น่าฟรีนะไม่ใช่วันอะไรไม่ใช่วันสำคัญอะไรนะ อันนั้นที่มองเห็น หลังคานั้นตึกทั้งหมดนั่นน่ะ ที่มองไกลๆน่ะ ตึกในกรุงเทพทั้งหมดเลยนะ แต่โซนนี้เป็นสมุทรปราการนะขึ้นสมุทรปราการกรุงเทพ ตะวันขึ้นจะๆเลยครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ